สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ก็พบกันอีกครั้งกับรายการสิงห์หนัง
สิงห์หนัง
โอเคนะฮะผมไม้เช่นเคยนะครับ
หนิงค่ะ
กอล์ฟครับ
ครับผมวันนี้นะฮะก็กลับมาพบกับรายการสิงห์หนังให้คะแนนนะฮะก็เป็นหนังใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะไปดูมาใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะมาให้คะแนนแล้วก็แนะนำกับท่านผู้ชมว่า
อืม อืม
เรื่องนี้ควรดูหรือเรื่องนี้ไม่ควรดู แต่เราไม่เคยบอกว่าควรดูไม่ควรดูนะ เราให้เป็นคะแนน พวกท่านไปตัดสินใจ
โอเค
อืมอืม
เอาเองนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก่อนครับคุณก๊อฟ
ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องมินิซีรีส์นะคะเรื่อง
อ่ะ โอเคมินิซีรีส์
The Queen's Gambit
คือแบบ
The Queen's Gambit The Queen's Gambit แปลว่าอะไรครับ
ใช่แล้ว มันเป็นกลยุทธ์หนึ่งของหมากรุกใช่ไหม
มันจะเป็นกลยุทธ์ได้ยังไง The Queen ก็คือพระราชินี
อ้าวเหรอ
เออมันจะเป็นกล
มันไม่ได้ชื่อในใช้ในหมากรุกเหรอ
ผมถามว่า The Queen Gambit แปลว่าอะไร
อ่ะแล้วแปลว่าอะไร
ก็แปลว่า ราชินี ราชินี พนัน Gambit นะพนันว่า
แกมบิดไม่ได้แปลว่าพนัน
แต่ว่าอะไร
ก็
อันนั้นมัน
แต่มันเอามันแต่มัน
ราชินีเอางี้
อันนั้นมัน
เป็นกลยุทธ์ไม่ใช่เหรอ
เอางี้ง่ายๆ ราชินี Gambit อืม
โอเ
ใช่ไหม
แต่มันมาจากมันเป็นกลยุทธ์ไม่ใช่เหรอมัน
ค
แต่จริงๆแล้วมันเป็นกลยุทธ์ไง
กลยุทธ์อ๋อ เออ
ก็พูดถูกแล้วไง
เอ อ
แกรมมาคุณต้องเป๊ะ
เออว้า
มันไม่ใช่ Queen Gambit มัน The Queen's Gambit มา
อ่ะโอเค แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรครับคุณเนน
แกมบิด แกมบิดการ The Queen's Gambit แปลว่าแบบเหมือนเป็นกลยุทธ์ในการเล่นหมากรุกอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบว่าวิธีการเรียกชื่อกลยุทธ์นั้น
อืมอืม อืมแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร
อืม ก็คือเรื่องราวนะคะก็ต้องบอกก่อนว่านางเอกน่ารักมากนำแสดงโดยคุณ
อืม
Anya Taylor-Joy
เฮ้ย Anya Taylor-Joy
อืม
อะไรต่ออะไรต่อ
อ่ะก็คือเรื่องราวก็คือกล่าวถึงนางเอกเลยล่ะหลักๆเลยเป็นตัวละครหลักก็คือนางเอกเนี่ยเริ่มเรื่องก็คือว่าสูญเสียคุณแม่ไป
อืม
จะต้องไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่นางเอกก็เหมือนมีพฤติกรรมที่เหมือนอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ อ่าทำให้เขาก็ไปเจอกับ บุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในชั้นใต้ดินก็เป็นพันโลง
ที่สอน
ที่เป็นคนสอนในการเล่นหมากรุกนั่นเองซึ่งมันเป็นจุดที่เป็นเหมือน key point ว่าเป็นแบบสิ่งที่นางเอกชอบอะ
อ่า
ในช่วงชีวิตที่เขามีปัญหาแต่เขาได้ไปเจอสิ่งนี้
อืมอืม
ทำให้เขาแบบเหมือนกับชอบเล่นแล้วก็เป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวดำเนินต่อมาเรื่อยๆ
อ๋อเรื่องนี้เป็นไงคุณก๊อฟคุณชอบไหม
อืม
ก็โอเคนะเนื้อเรื่องดำเนินไปแบบไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยตอนแรกคือส่วนตัวเป็นคนชอบไม่ชอบเล่นหมากรุกมากๆตอนแรกดูเห็น
อืม อืม
น่าเบื่อแน่ๆเลยแต่พอดูไป
อืม
อืม
เรื่อยๆแบบมัน จะเห็นว่าคนคนหนึ่งที่มันฉลาดมากๆมันก็จะมีความ dark
เฮ้ย dark ด้วยเหรอ
มีเออเอออะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
อืมก็คือจริงๆเขาบอกว่าอัจฉริยะเนี่ยมันเป็นเส้นกั้นบางๆระหว่าง
ก็จะแบบ
ปัญญาอ่อนกับอัจฉริยะ
ปัญญาอ่อนความบ้าความบ้ากับ
เออ
อ่าใช่
แต่จริงๆกูก็มีความอัจฉริยะดีว่ะ
บอกของคุณอะบ้าเต็มร้อยผมบอกให้มึงจะบ้าเต็มร้อยเลย
<laughs> โอเคไม่คือเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่อง มันมาจาก novel นะใช่ไหมมันมาจากนิยายนะครับ
อืม
ผู้แต่งเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามาจากนิยายนะครับซึ่งนิยายเนี่ยเพราะว่าผม search อยู่ไงแต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงผมเลยมันเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผมรู้มาเรื่องนี้มัน publish ในปี 1983 ผมเกิดปี 1982 โบราณกันเนาะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นหนังที่ย้อนยุคนะใช่ไหม
อืมอืม
คือสมัยก่อนในเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นเรื่องที่พูดเกี่ยวกับสังคมของคนเล่นหมากรุกที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ถูกไหม
อืม
ฉะนั้นพอมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน fresh มันเป็นอะไรที่มันแบบมัน
อืมอืมอืม ฮือฮือฮา
มันฮือฮาแล้วแบบว่ามันไม่ได้เล่าเรื่องของการแค่แบบว่า คุณเล่นหมากรุกเท่านั้นนะเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณโหหมากรุกคุณเก่งเทพนู่นนี่นั่นแต่มันพูดถึงการใช้ชีวิตด้วย
อืม
การที่คุณโตมาแบบที่แบบว่า มันมีปมอ่ะเนอะแล้วคุณก็คิดแล้วคุณก็แบบว่าคิดว่าเรื่องของยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์
อืม
อืมอืมอืม
มันเป็นจุดช่วย
อืมอืม
เนอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ซึ่งก็ต้องทุกคนก็ต้องลองไปดูกันนะครับว่าหนังเนี่ยมันซีรีส์เนี้ยมันตีความมาประมาณไหนว่าแบบว่า เรื่องราวของนางเอกเนี่ยที่ชอบเล่นหมากรุกมากๆเนี่ยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งมึนเมาหรือยาหรืออะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องเนี่ยชีวิตเขาดำเนินแบบไหน
อืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
สุดท้ายจะเป็นยังไง
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจกับเรื่องนี้คือประโยคที่ผมเรียกว่ามันเป็นคีย์ของเรื่องนี้เลยนะก็คือ obsession
ความหมกมุ่น
ความหมกมุ่นเรื่องนี้คือ point เนี้ยคือ point สำคัญ คุณจะ ระดับเทพอะ ความหมกมุ่นมันคือต้องเกินร้อยอีกนะ
อืม
เหมือนกับคนที่แบบ หมกมุ่นอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จนมัน สุดอะนึกออกไหม
อืม
ประมาณนั้นน่ะ
อืมอืม
ฉะนั้นก็ ลองให้คะแนนเลยไหมเรื่องนี้
ได้
ได้ครับ
นะคุณก๊อฟให้เท่าไหร่
ผมให้8นะครับ
เฮ้ย8อ่ะทำไมไม่ให้8อ่ะ
เพราะว่าคือส่วนตัวเนื้อเรื่องมันสนุกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็คือ มันเป็นหนังแนวดราม่าที่แบบซึ่งส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบดราม่าเท่าไหร่
ชอบ comedy อ่ะ
ชอบแบบจริงๆก็ชอบทุกเรื่องนะแต่ว่ามันพอมันดราม่าเพียวๆโดยแบบไม่มีแอคชั่นอะไรเข้ามาหรือไม่มีแบบ
ก็ action ตอนเล่นหมากรุกไง
thriller เข้ามาอะไรเงี้ย ป๊อกปักป๊อกปักป๊อกปัก
ไม่ได้อ่ะ ก็แปดแปดไป
แปดแปดให้แปดไป
แปดแปดให้คุณเนนะ
เดี๋ยวจะลดเหลือ7ด้วยถ้าคุณยังถามต่อเนี่ย
<laughs> อ่าคุณเอ็นนะ
ให้เก้า
เฮ้ยให้เก้าเหรอทำไมอ่ะ
ชอบอะสนุกคือมันเป็นเรื่องที่แบบดูแล้วเซอร์ไพรส์อะก็คือมันแบบ รู้แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมากรุกซึ่งตอนแรกจะไม่กดเข้าไปดูด้วยซ้ำมันดูแบบเอ้ยหมากรุกอะแบบดราม่าแบบต้องน่าเบื่อแน่เลยเนี่ยแต่มันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยแบบพอกดเข้าไปดูแล้วอะมันต้องดูให้จบเลยอะ
อืม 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 เฮ้ย
คือมันสนุกแบบ สนุกแบบไม่ได้สนุกแบบสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
เป็นเพราะคุณคิดว่านางเอกหน้าเหมือนคุณหรือเปล่าคุณก็เลยแบบเอ้ยดูเต๋อดีกว่าชอบอะไรอย่างนี้เปล่า
ก็นั่นแหละก็คือนางเอกนางเอกน่า
ก็นั่นแหละ
เฮ้ย
รัก <laughs> ใช่ก็นางเอกน่ารักแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับดำเนินเรื่องได้ดีอะไรเงี้ยก็คือทำให้ หมากรุกที่ในสายตาเรามันดูน่าเบื่อแต่ว่ามันกลับ
อืม
กลายเป็นไม่น่าตาม
กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อื
ด้วยความที่มันก็ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับหมากรุกอย่างเดียวมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนางเอก
ม
ชีวิต
ด้วยก็อย่างที่พี่ใหม่บอกก็คือมีการติดยาแอลกอฮอล์ซึ่ง มันเหมือนเป็นจุดพลิกผันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเรื่องนางเอกก็เก่งมาตลอดอะไรเงี้ยด้วยเออแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
ไม่รู้สิคือต้องไปดูเองอ่ะมันมีจุดที่ทำให้เราสนใจเราอยากจะดูจนจบเรา
อืม
อืม
อยากจะรู้ว่าเอ้ยชีวิตนางเอกมันจะดำเนินต่อไปยังไง
อืมใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องแบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าแบบเฮ้ยเขาทำออกมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ให้เรื่องน่าเบื่อกับกลายเป็นเรื่องสนุก
โอเคนี่เท่าไหร่นะเก้าเนี่ยแปด
เก้า อืม
อ่าของผมก็
ห้ามลอกเพื่อนนะ
ไม่ลอกไม่ลอกไม่ลอกคือ
ลอกเพื่อนอยู่
ไม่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 คือ ผมว่าเรื่องเนี้ย ผมก็ให้แปดเหมือนกันแต่เหตุผลของผมเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันดำเนินมาโอเคทุกอย่างเลย แต่ผมแค่ ตังหงิดกับแค่ บท final มันเท่านั้นเอง แต่ผมไม่พูดว่าอะไรนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืม
final มันดูแบบมันดูราบเรียบอะ สำหรับผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายมันไม่ได้คือหนังมันดีนะดีแบบดี
อ่า
อืม
สุดๆเลย แต่สุดท้ายตอนจบมันคือ เข้าใจป่ะ
ภาพเขาก็สวยนะ
ไม่หรอกคือกแต่ก่อนมันใน final มันก็ไม่ได้ราบเรียนมาตลอดนะมันก็จะแบบ
ใช่แต่คือสุดท้ายมันคือแบบ
มันอ่ะก่อน final มันจะมีจุด
สุดท้ายสำหรับผมไงถูกไหมสำหรับผมคือแบบ
อืม
ก็อ่ะก็แปดแต่ว่าเฮ้ยนี่เป็นเรื่องที่เราให้คะแนนสูงนะ
อืมอืม
อ่ะเพราะมันดีจริงนะถูกไหม
อืม ดีดี
อ่ะฉะนั้นคะแนนรวมเท่าไหร่ครับ
8.5
8.5 นะฮะเรื่องนี้
8.5
8.5 แล้วเบเฮ้ นะ 8.5 นะฮะก็
<laughs>
เรื่องนี้นะฮะเราให้ 8.5 นะครับกับ The Queen's
แกมบิด
Gambit นะฮะก็ เรื่องนี้นะฮะก็แนะนำให้ทุกท่านดูกันนะครับเพราะว่าเป็นหนังที่ผมว่าเป็นหนังที่ไม่ได้เสียเวลาคุณเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่
อืมต้องดู
สอนด้วยนะฮะเรื่องของชีวิตอะไรต่างๆฉะนั้นเราให้ 8.5 นะฮะคุณให้คะแนนเท่าไหร่ก็อยู่ที่พวกคุณเลยนะครับผมยังไงก็ ฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูเรื่องไหนเรื่องอะไรลองดูสิงห์หนังแนะนำหนังนะครับให้คะแนนได้เลยก่อนที่จะดูหนังเรื่องต่างๆนะครับผม
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย